ตระกูลชินวัตรนะครับเพื่อที่จะมีการแก้ไขปัญหาคุณสุรพงษ์ก็บอกนะครับว่าเท่าที่มีการพูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าจะมีการยุติบทบาททางการเมืองเพราะว่าคุณทักษิณไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนฉบับไหนเลยเพราะฉะนั้นการที่มีการออกมาเขียนข่าวแบบนี้เนี่ยก็เลยต้องไปถามคนที่เขียนและที่สำคัญคุณทักษิณเป็นคนใจกว้างรู้จักให้อภัยและไม่มีความคิดที่จะเอาเงิน 40,000 ล้านบาทคืน คุณสุรพงษ์บอกว่าวันนี้คุณทักษิณต้องการกลับมาอยู่เมืองไทยในบั้นปลายของชีวิตด้วยความสงบและต้องการสร้างความเจริญให้กับประเทศขณะเดียวกันต้องการให้เห็นคนไทยมีความสงบสุขไม่ทะเลาะกัน ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะครับว่าการออกมาประเมินของคุณทักษิณเนี่ยต้องการจะส่งสัญญาณมาที่พรรคเพื่อไทยหรือไม่คุณสุรพงษ์ก็บอกนะฮะว่าคุณทักษิณไม่ต้องการส่งสัญญาณแต่พอจะอ่านใจออกเพราะว่าเขากับคุณทักษิณเนี่ยเข้าใจกันว่าอะไรเป็นอะไรฉะนั้นสิ่งที่เป็นข่าวก็เชื่อได้ว่าเป็นเพียงแนวคิดส่วนหนึ่งของคุณทักษิณนะฮะแล้วส่วนที่ตระกูลชินวัตรจะยุติบทบาททางการเมืองถาวรหรือไม่ก็ต้องไปถามคุณทักษิณในภาวะที่ประเทศชาติเข้าสู่ภาวะสงบสุขนะฮะ
อีกคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้เอาไว้นะครับก็คือคุณนพดลปัทมะนะครับที่ปรึกษากฎหมายของคุณทักษิณแต่คุณนพดลเขาบอกว่าได้คุยกับคุณทักษิณแล้วเรื่องของการรัฐประหารคุณทักษิณยืนยันมาว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือคุยกับใครในเรื่องนี้นะครับดังนั้นข่าวที่ออกมาจึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนอกจากนี้คุณทักษิณก็ไม่ได้พูดด้วยว่าพลเอกประยุทธ์หรือว่าจะมีนายทหารจากสายบูรพาพยัคฆ์จะทำรัฐประหาร ท่านพูดแต่เพียงว่าหวังว่าทหารจะยึดมั่นในกติการะบอบประชาธิปไตยและไม่เชื่อว่าจะมีการรัฐประหารหลังจากปปช.รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพของนายกออกมา นักข่าวก็เลยถามคุณนพดลต่อแล้วกระแสข่าวที่ว่าตระกูลชินวัตรพร้อมจะเลิกเล่นการเมืองแล้วว่ายังไงบ้าง คุณนพดลก็ตอบนะครับว่าคุณทักษิณก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสื่อไทยหรือว่าสื่อต่างชาติเพราะว่าคุณทักษิณตั้งใจจะอยู่เงียบๆแบบโลโปรไฟล์จงใจไม่ให้สัมภาษณ์เพราะไม่ต้องการให้มีการนำคำสัมภาษณ์ใดๆไปบิดเบือนเป็นประเด็นทางการเมืองทำให้การทำงานของพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลถูกบิดเบือนไปด้วยคุณทักษิณบอกแต่เพียงว่าอยากจะเห็นบ้านเมืองเดินหน้าอยากเห็นการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองอย่างสันติวิธีอยากเห็นทุกฝ่ายยึดมั่นในกติกาตามครรลองประชาธิปไตยและพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องหวาดระแวงตัวคุณทักษิณ